คุณยังจำเกมโชว์ระดับตำนานแบบนี้ได้อยู่หรือไม่
を秘めたゲームなので。
ที่สนุกสุดโหด สุดมัน สุดฮา
子供のようにはしゃいでいたのが。
และการกลับมาในครั้งนี้ด้วยลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องจากประเทศญี่ปุ่น บนพื้นที่ถ่ายทำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ในประเทศไทย โหดมันฮาประเทศไทย Takeshi's Castle Thailand มาร่วมพิชิตเงินรางวัลรวมกว่า สามสิบห้า ล้านบาท เพื่อถล่มปราสาททาเคชิไปกับเรา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โหดมันฮาประเทศไทย Takeshi's Castle Thailand Presented by โออิชิ Green Tea เริ่ม ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ทางช่อง เจ็ด สี สนับสนุนโดยโออิชิ Green Tea ร่วมสนับสนุนโดย